โรงเรียนสารสาสน์สมุทรสาร กิจกรรมตลาดนัด เรื่องปริศนาอักษรไขว้ดอกไม้ไทยน่ารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครู Supicha Semlub ค่ะ Good afternoon student. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนสบายดีทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในกิจกรรมตลาดนัด ในหัวข้อปริศนาอักษรไขว้ไม้ดอกไทยๆน่ารู้ วันนี้นะคะ teacher จะพานักเรียนไปรู้จักกับดอกไม้ไทยนะคะ ซึ่งในสมัยนี้หาชมได้ยาก teacher จะขอแนะนำดอกไม้ไทยให้นักเรียนได้รู้จัก ห้า ชนิดนะคะ จะมีดอกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จัก ห้า ดอกไม้ไทยที่นิยมปลูกไว้ในบ้าน แถมยังมีความหมายที่ดีและเป็นสิริมงคล พร้อมกับวิธีการปลูก จะมีดอกไม้ชนิดไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ลำดวน ไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ดอกมีกลิ่นหอม ชอบความชื้น ต้องการแสงแดดปานกลาง และเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกลำดวนไว้ จะช่วยดึงดูดความรัก และยังทำให้เป็นคนน่าจำ มีแต่ผู้คนคิดถึงในทางที่ดี วิธีการปลูกนะคะ นิยมปลูกในแปลงเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน ขนาดหลุมปลูก ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักดินร่วนอัตราหนึ่งต่อสอง ผสมดินปลูก หากปลูกบริเวณบ้านหรือตามอาคารต่างๆ ควรเว้นระยะห่างในการปลูกให้เหมาะสม สอง ชงโค ไม้ยืนต้นทรงพุ่ม ใบคล้ายรูปหัวใจ ดอกมีหลายสี ดูแลง่าย ชอบแดด เชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกไว้ จะช่วยให้มีความอดทนต่ออุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามา วิธีการปลูก สามารถปลูกและขยายพันธุ์ทั้งการเพาะเมล็ด ปักชำกิ่ง และการตอนกิ่ง ซึ่งการปลูกให้นำกล้าชงโคต้นสูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร หรือมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนลงในดิน แต่ระวังเรื่องของความห่าง หากปลูกมากกว่า สอง ต้น ควรเว้นระยะห่างให้ห่างกันประมาณ ห้าถึงแปด เมตร สาม กระดังงา ไม้ยืนต้นใบมีสีเขียวอ่อน ช่อของดอกกระดังงานั้นแยกแขนง เชื่อกันว่าช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านเป็นที่นับหน้าถือตามีชื่อเสียง วิธีการปลูกนะคะ นิยมปลูกโดยการตอนกิ่ง หรือใช้เมล็ด วิธีปลูกนะคะ ใส่เมล็ดในหลุมขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร ใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกผสมดินร่วน อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ผสมดินปลูก และตั้งไว้ในบ้านบริเวณที่แสงแดดส่องถึง สี่ บานไม่รู้โรย ไม้ล้มลุกทนทาน ดอกมีลักษณะเล็กๆเป็นดอกเดี่ยว ตามความเชื่อ หากบ้านไหนมีคู่รักต้องปลูกไว้ เพราะบานไม่รู้โรยที่ชื่อเป็นมงคลแสดงถึงความยั่งยืนเปรียบได้กับรักที่มั่นคงค่ะ วิธีการปลูกเป็นดอกไม้ที่ปลูกได้ง่าย ปลูกในดินชนิดใดก็เติบโตได้ แต่ควรใส่ปุ๋ยคอกและปุ๋ยเคมี เพื่อให้ดอกนั้นสวยงามมากยิ่งขึ้น และระวังเรื่องการให้น้ำ ไม่ควรมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เน่าตายได้ค่ะ ห้า แก้ว ไม้ยืนต้น มีดอกสีขาวและมีกลิ่นหอม มีความหมายที่ดี เพราะแก้วหมายถึงสิ่งของมีค่า เชื่อกันว่าหากปลูกไว้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้คนอาศัยมีจิตใจที่ดีและบริสุทธิ์ค่ะ วิธีการปลูกคือ นิยมปลูกในแปลง เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน ขนาดหลุมที่ใช้ปลูกคือ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ดินร่วน อัตรา หนึ่งต่อสอง ผสมดินปลูก
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักดอกไม้ไทยไปแล้วนะคะ เช่น ชงโค ลำดวน กระดังงา บานไม่รู้โรย และดอกแก้วไปแล้วนะคะ teacher ก็จะมีเกมนะคะ มาให้นักเรียนได้เล่นแข่งขันกันนะคะ เป็นเกมปริศนาอักษรไขว้ ซึ่งจะมีชื่อดอกไม้ทั้ง ห้า ชนิดนี้ ซ่อนอยู่ในตารางอักษรไขว้ ให้นักเรียนหาให้ครบทั้ง ห้า ชื่อนะคะ และใช้เวลาให้น้อยที่สุดจึงจะเป็นผู้ชนะนะคะ เมื่อนักเรียนเล่นเสร็จแล้วนะคะ ให้แคปหน้าจอส่งในไลน์กลุ่มป สี่ทับหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ